ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ และสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปันปันกลับมาแล้วคุณผู้ชม คุณปันปันนะคะเป็น National Makeup Artist นะคะ แล้วก็เป็น Training Executive ของ Lancôme นั่นเอง คราวที่เราได้รับความนิยมมากมาย
ใช่
การมาเล่นตลกของเรากันสองคน
ทุกคนชอบ
คนชอบ
ไม่ค่อยมีสาระ
เฮ้ยมีมีเยอะด้วยเราได้เข้าใจ cushion ของ Lancôme ไปตั้งสองสูตรแล้ว แต่วันนี้เห็นหน้าคุณปันปันอีกรอบหนึ่งแปลว่าต้องมีของใหม่มาให้คุณผู้ชมพาเพลินได้เอะอะกันอีก
ถูกต้อง
นั่นคือพี่คนนี้ซึ่งเอิมคือนางเป็น cushion คนใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าคนนี้เนี่ยเขาดียังไง แต่ถามก่อนละกันว่าอ่ะตั้งแต่คราวที่เราเจอกันไปคราวที่แล้วจนมาถึงคราวนี้เนี่ยมันยังมีแบบเทรนด์ cushion นี่มันยังมาอยู่ใช่ไหมอะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณปี สอง ปีเนี่ยนะฮะแต่เราคุยกันไม่ถึงปีเนาะต้นต้นต้นปี
ค่ะ อืมประมาณประมาณต้นปี
ซึ่งตอนนั้นปันก็เท้าความไปว่าสมัยก่อนเนี่ยปีที่แล้วเทรนด์การแต่งหน้ามาเน้นความแบบฉ่ำวาว
ค่ะ
แบบผิวแบบ strobing
ค่ะก็คืองานแบบมีงาน
อืม
glow มีความผิวสุขภาพดีต่างๆ
อ่า ใช่ แล้วคราวนี้คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชื่นชอบ มันก็จะมีอีกแนวหนึ่งให้ทดลองอยู่ก็คือ contouring
อ่า
อืม แต่ contouring ก็จะไม่ใช่ cushion แหละเป็นการแต่งหน้าทั่วๆไปแต่พอมาปี
ใช่ ค่ะ
สองพันสิบหก นี้เนี่ย มันมีอีกเทรนด์หนึ่งที่มา support ความต้องการของผู้หญิงเพิ่มมากขึ้น
นั่นคือ
นั่นก็คือ non-touring
non-touring ก็คือไม่ contour เออะหรือยังไง
non-touring หมายถึงจุดที่มันควรจะเงา มันควรจะเงา จุดที่มันควรจะ matte มันก็ควรจะ matte
งั้นแสดงว่าแทนที่จะไปใช้สีเข้มสีอ่อนในการสร้างมิติให้กับใบหน้าเนี่ยก็คือใช้ความฉ่ำวาวแล้วก็ใช้ความ matte เนี่ยมาสร้างมิติแทน
ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็จะเป็น non-touring
ใช่ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย cushion มันเข้ามาช่วยเราได้ยังไง
คือก่อนหน้านี้เนี่ย เอาเฉพาะอย่างยิ่ง Lancôme อย่างเดียวก็พอนะฮะ
ค่ะ
Lancôme เราจะมีตั้งแต่รุ่นที่ฉ่ำวาวที่สุด
ค่ะ
บางเบาที่สุด จนถึงรุ่นที่เกือบเกือบจะวาว เกือบเกือบจะ matte
ค่ะ
อืม ก็รุ่น Blanc Expert
Blanc Expert
แต่นี้พอมารุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย มันแทบจะเกือบจะ matte แล้ว
อา
ฉะนั้นเราจะมีคร่บทั้งสาม texture เลย วาว แล้วก็กลางๆ
กลางกลางกึ่งเงากึ่งด้าน
กึ่งเงากึ่งด้านอ่ะแล้วก็ creamy matte
creamy matte
เพื่อจะมาสร้างมิติและก็ texture บนใบหน้า
อ่าก็ถึงได้ตอบโจทย์ว่าทำไมต้องมี cushion เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว
ถูกต้องฮะ
ทีนี้เราคุยกันหลังไมค์เรามีคำถามบอกว่ายังมีอีกหรือคนที่ไม่ใช้ cushion มีไหมคะ
มีฮะ
เพราะ
มีสองอย่าง หนึ่ง ไม่รู้จักเลย
เหรอเขาดูพาเพลินไหมอยู่
อาจจะเป็นแบบ
<laughs> ไม่ไม่ไม่แต่คือมันมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในท้องตลาดความงามมากเลยนะ
อืม
cushion เนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคนที่สนใจเรื่อง makeup มากขนาดนั้นก็เลยยังไม่รู้จักว่าไอ้ตลับเนี่ยมันไม่ใช่แป้งนะ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า cushion
หรือถึงซื้อไปแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันคือแป้งนะ เคยเจอไหม
เคย
ซื้อไปแล้ว เอ้ย มันมันเปียกๆ มันไม่เหมือนเป็นแป้งแข็งๆเลย ก็คือยังไม่รู้จัก
ก็ยังคงไม่ได้ละ
แต่แต่อยากซื้อ แต่อยากซื้อ
แต่เห็นเขามีกัน
อ่า นี่คือกลุ่มแรก
ก็เลยรู้สึกว่าต้องมีแล้วล่ะ
ใช่ฮะกลุ่มแรก
อันนี้กลุ่มแรก กลุ่มที่สองนี่เขายังไงเขาถึงไม่ใช้
กลุ่มที่สองคือยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
เราเป็นตอนแรกอะเราเป็นกลุ่มนี้นะ
อืม
ยอมรับว่าเราแบบรู้สึกว่า cushion เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เพราะอะไร เป็นนีหน้ามัน
อืม
cushion ที่เราเจอเนี่ย เอะอะก็จะต้องมาในสายแบบว้าวว้าวว้าวคือโอเคบูมไปใช้
อืม
cushion นะ แต่จะใช้ในวันธรรมดาสบายๆ จะไม่ค่อยใช้ cushion ไปงานหรือวันที่ต้องแต่งหน้าแน่น เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องซับหน้าบ่อยกว่าปกติ แล้วก็รู้สึกว่าออกกล้องแล้วแบบจะโดนเหมือนพี่ตากล้องบางทีทักน้องคะหน้ามันมากเลย
อืม
นี่มันเป็นเทรนด์คุณพี่ คุณพี่ทำให้หนูรู้สึกไม่สบายใจ
คุณพี่อาจจะไม่เข้าใจ
หนูรู้สึกเอ๊ะหรือหนูหน้ามันจริงอะไรคือมันทำให้เรานอย อันนี้เป็นกลุ่มนี้โมเมเป็นกลุ่มสองไหมถ้าว่าง่ายๆค่ะ
กลุ่มสองจริงๆมันมีอีกหลายอย่างมากเลยครับ อันแรกก็คือเรื่องของความมันวาวที่คุณโมเมเจอ
อืม ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของการปกปิด
อ่า
อ่ะบางคนรู้สึกว่าไม่ทับใจเพราะว่ามันมันไม่ปกปิดมากเท่าที่เขาต้องการ
ถ้ามาจากสายรองพื้น full coverage
ถูกต้อง
จะรู้สึกว่า cushion ไม่ช่วยเลยใช่เหรอ
อืม
อย่างนี้นิดนึง
แล้วก็มีกลุ่มที่สามที่สี่กลุ่มที่สามคือใช้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สีมันไม่แมทช์กับเขา
อ่า
อันนี้ปัญหาหนัก
เออใช่ซึ่งดีใจนะ
อืม
ดีใจที่น้องเขารู้
อืม
เพราะว่าบางทีก็จะมาแบบไม่สนใจ ถึงแม้ว่าหนังหน้าฉันไม่ตรงกับสี cushion ฉันก็จะฟาดต่อไปแล้วก็จะแบบ
คือไอ้อย่างแรกความมันวาว การปกปิดมันยังใช้อย่างอื่นช่วยได้ถูกไหมฮะแต่เรื่องถ้าสีไม่แมทปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าสีเนาะ
คุณจะไปจ้างเขาผลิตใหม่เป็นแบรนด์ตัวเองมันก็ไม่ได้ถูกไหม
มันก็ไม่ได้ เหมือนที่เราคุยกันตอนนั้นว่าอย่างสองรุ่นก่อนที่เราเคยคุยกันเนี่ย
<laughs>
มันมีเฉดสีให้เลือกมากมาย
ครับ สิบห้าเฉดสีประมาณนั้น
สิบห้าเฉดสี ซึ่งถือว่าเยอะมากในตลาด cushion เพราะปกติถ้าเราเจอ
ใช่ฮะ
cushion อื่นๆเนี่ยเต็มที่ประมาณสักห้าสีก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
ใช่
นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช้ cushion ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีสีที่ match ฉันเลย วันนี้ Lancôme มีตัวช่วยมีทางแก้มาให้นะคะว่ามันมีทั้ง
ใช่แล้วฮะ
texture ที่ปกปิดมากขึ้น
ปกปิดมากขึ้น
โอเค เพราะฉะนั้นเราก็มาถึงพี่คนนี้ซึ่งเขาจะมาตอบโจทย์สาวๆ หลายๆคนที่อาจจะบอกว่า cushion มันยังไม่ตอบโจทย์มันยังไม่ใช่
อืม
หรือยังไม่รู้จักเราจะมาแนะนำให้รู้จักพี่คนนี้กัน นั่นก็คือคุณ
Teint Idole Cushion
อ่า Teint Idole Ultra Cushion นะ
นะฮะ
ถามว่าเขาจะเข้ามาเสริมทับ cushion ที่ Lancôme มีอยู่แล้ว ได้เพราะคุณสมบัติอะไรคะคุณปัดปัด
สี่อย่างง่ายๆอย่างแรกคือเรื่องของการปกปิด
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถปกปิดได้ตั้งแต่บางเบาจนถึงมากนะฮะถ้าคุณโมเมทาลงไปแล้วจะสังเกตเห็นว่า
อือฮึ อย่างเงี้ยเหรอ
pigment มันเข้มข้นมาก
อู้แต่มันปิดแขนดิฉันไปเลยอะ
อืม ปกติเวลาลง cushion เนี่ยเรา
ไม่เห็นเส้นเลือดแล้วนะ
เราจะได้รู้สึกแค่ว่ามันเป็นน้ำๆ เป็นฉ่ำๆ ดูผิวดูอี้ดูอี้ แต่รอบนี้คือทาไปปุ๊บ ผิวหายไปเลย ผิวที่แบบไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยฮะ
สีเส้นเลือดอะเห็นค่อนข้างชัดเห็นปะปกติอะถ้าก็ไปเทียบกับแบบ
อืม
อันนี้เทียบเทียบกันกับของคุณเองก็แล้วกันเนาะสีอาจจะไม่ใช่แต่ว่า texture จะเห็นมีความชัดขึ้น
คุณคนนี้จะปิดบางเบาจนถึงปานกลาง
ฉันขอ สมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าลองจะปิดสมมุติว่ายังเห็นเส้นเลือดอยู่คือสีอ่ะมันไม่แมทช์กันนะคะไม่ต้องตกใจแต่แค่ว่าสังเกตเห็นว่าคุณคนนี้ มันปิดไปได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าคุณคนนี้จะยังเห็นอยู่ มีเส้นเลือดเขาเป็นเขียวๆโผล่ออกมาอยู่นิดนึงอะแต่มันก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบ super matte เนอะเพราะมันเป็นอะไรนะ creamy matte
Creamy Matte
งั้นก็คือเรื่องของ coverage ก็คือเยอะที่สุดละในบรรดาทั้งสามรุ่น
Cushion ทั้งสามรุ่นใช่ฮะ
ที่มีมา อย่างที่สองคุณสมบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือ
ติดทนนาน
เฮ้ย ซึ่งอันนี้สำคัญ
ส่วนใหญ่เวลาใช้ไปเนี่ย มันจะชอบลอกบริเวณจมูกปลายคางหน้าผาก
ใช่ ยิ่งถ้าใครหน้ามัน
ถูกต้อง
จะไปเร็วมาก อันนี้จะติดทนนาน
อืม ติดทนนาน
โอเคคุณสมบัติข้อที่สาม
อืม สี
อ่ะ เรื่องสำคัญ เพราะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าหลายคนไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าสีไม่ใช่
ถูกต้อง คนไทยส่วนใหญ่ฮะ จะมีผิวเข้ม ออกเหลืองบ้าง
อืม
ออกแดงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้ทำออกมาตอบโจทย์ทุกสีผิว
ใช่ เพราะว่าคือเมื่อกี้เราคุยกันบอกว่าถ้าเป็น cushion ที่เราเคยเห็นตั้งแต่แรก ๆ ของความเป็น cushion ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ย
อืม
คือมีขาวกับขาวมาก
ขาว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 
และ ขาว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 
อืม
คือเยอะมากจริงๆ จนแบบแต่ว่าไม่มีใครแบบหญิงไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบขาวเหมือนสาวเกาหลีอะเนาะ
ถูกต้อง
เราก็มีสองสีบ้างมีน้ำผึ้งมีอะไรของเราบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้สาวไทยหน้าเทา Lancôme ก็เลยมาตอบโจทย์
ถูกต้อง
อ่ะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและตั้งตารอ
นั่นคือ
oil free
อุยตายหญิงหน้ามันรู้สึกตอบใจตอบโจทย์
ปกติ cushion ส่วนใหญ่เวลาทาลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาต้องการให้ผิวมันดูฉ่ำวาว glowing dewy skin เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีส่วนผสมของน้ำมัน
ค่ะ เออ มันต้องมี
เพื่อให้มันสะท้อนแสงแต่รุ่นนี้เป็น
ค่ะ
skin care benefit
อ
ฉะนั้นปราศจากน้ำมัน
ืม
oil free แต่มันเงาด้วย texture ของเขา
oil free อ่า อย่างที่บอกว่ามันเป็น creamy matte แต่มันไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำมันอะไรที่จะมาทำให้มันดูแบบเงา
อืม ใช่แล้ว ฉะนั้นหน้ามันจะไม่มันมากขึ้นเวลาที่เราใช้ในระหว่างวัน
โอเค สี่คุณสมบัติเด่นไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของเจ้าตัว packaging เอง หรือว่านวัตกรรมที่มันมาทำมารองรับอีสูตรของเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ข้างใน หน้าตาเขาก็ดูมีความเปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
cushion เนี่ยเราจะผลิตที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่เป็น in-house production
อืมทำที่ฝรั่งเศสสิ
Lancôme จึงสามารถใช่ทำที่ฝรั่งเศส Lancôme จึงสามารถใส่จินตนาการใส่ไอเดียใส่เทคโนโลยีลงไปได้ทั้งหมด
อ๋อ โอเค อย่างแรกเลยเปิดขึ้นมาเนี่ยอ่ะถ้าเกิดเป็นรุ่นแรกที่เป็น sheer ที่สุดนะคะก็คือ Blanc Expert เนาะเขาจะมา
เราจะไม่เปรียบเทียบกันเลยใช่ไหม อืม
อันนี้เป็นของที่ดิฉันใช้ เพราะฉะนั้นสภาพจะดูเก๋ไก๋นิดนึงนะ <laughs> ดูเลอะเทอะนิดหน่อย คือมันจะเป็นฟองน้ำตามปกติ cushion ที่เราเห็นตามสถานที่ต่างๆ ทั่วๆไปก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ เสร็จแล้วคราวที่แล้วที่เรามาคุยกันเนี่ย เจ้าตัวที่เป็นเอ่อ Blanc Expert High Coverage เนี่ย มาเริ่มเป็นตะข่ายแล้ว
ใช่แล้วฮะ
นะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็ดิฉันใช้อีกเช่นเดียวกัน หน้าตาก็จะเก๋ไก๋เหมือนเดิม ก็จะเริ่มเป็นตะข่ายขึ้นมา ส่วนคุณคนนี้ล่ะคะ
ก็ยังเป็นตะข่ายเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกเทคโนโลยีอะไร
Polar Technology ฮะ
ซึ่งมันช่วยอะไร
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอา เอาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนในการสร้าง cushion ขึ้นมาเนี่ย เขาจะใช้เป็นพวกฟองน้ำแล้วเวลาบีบปุ๊บ
ค่ะ อ่า โอเค
control ไม่ได้
ถ้าไม่ได้คุณภาพดี
อืม
ถ้าเป็นฟองน้ำคุณภาพแย่ ก็จะเคยสังเกตว่ามันจะมี
อืม
cushion บางอันที่เราซื้อมาแล้วแบบกดไปทีนึงแล้ว
แบะออกไปอย่างนี้เลย
<laughs> จริงๆ คือมันดูแบบทำไมมันเลอะเทอะอย่างนี้ แล้วสำหรับผู้หญิงที่แบบไม่ชอบความเลอะเทอะในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของตนก็จะรู้สึกหงุดหงิดมาก
อืม
แล้วก็รู้สึกเสียดายผลิตภัณฑ์
ถูกต้อง มันก็จะไหลเลอะเทอะไปหมดเลย
อ่า ทีนี้ตาข่ายไอ้เจ้า Polar Technology เนี่ยมันช่วยในการแบบ distribute ผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้นใช่ไหมคุณปันปัน
มันเปลี่ยนไปมากกว่านั้นอีกครับคุณโมเม คือด้านในเนี่ยตอนแรกมันเป็นฟองน้ำปกติ ถ้ารุ่นทั่วๆไปนะครับแบรนด์ทั่วๆไป
อ่า ค่ะ
แต่ Lancôme เนี่ยเปลี่ยนฟองน้ำให้เป็นเหมือนกับเป็นไฟเบอร์
อืม
ปกติฟองน้ำจะสานกันเป็นแนวแบบแนวนอน แนวขนานอย่างนี้แต่
ค่ะ ก็คือเราก็จะเห็นแค่แบบเป็นชึบชึบ
ไปมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าไปมาไปมา
อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นฟองน้ำ Lancôme เนี่ยมันเป็นไฟเบอร์ มันจะสานกันเหมือนขนมปังโฮลวีต มันจะมีตะข่ายมีรูพุนมียั่วเยี้ยข้างในเป็นไปหมด ฉะนั้นอันนี้มันจะช่วยโอบอุ้มเนื้อรองพื้นได้ดีกว่า ทำให้เวลาเราบีบลงไปแล้วเรา control ได้ว่าเราจะให้มันเนื้อมันโผล่ตรงไหน
อ๋อ เออ ใช่ สังเกตว่าเนี่ยเราจะเห็น
อืม
อ่ะ อย่างอันเนี้ยโมเมกดใช้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าถ้าเรากดน้ำหนักลงไปตรงไหน มันจะโผล่ขึ้นมาเฉพาะตรงนั้น
ถูกต้อง
มันไม่ได้เลอะไปทั้งอัน
ตอนแรกเนี่ยเขาเปลี่ยนที่เนื้อฟองน้ำให้เป็นไฟเบอร์ใช่ไหมฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาใช้ตะข่ายปกคลุมด้านบน
ค่ะ
แน่นอนว่าคนที่ต้องการการปกปิดมักจะมือหนัก
อืม
ก็จะกดปุ๊บลงไปแบบรุนแรง แต่ Lancôme ใส่ Polar Technology หรือเน็ตตะข่ายปกคลุมด้านบนทำให้เนื้อเนี่ยมันซึมออกมาในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่เยอะจนเกินไป
คืออันเนี้ยบอกเลย คือเธอมันมันเยอะมากเลยนะ ในในฟองน้ำที่ได้มาเนี่ย คือไม่ต้องขยี้อ่ะ
กดปุ๊บทีเดียวแล้วเขาปาดเหมือนเหมือนนึกภาพแบบมัสคาร่า เวลาเราใช้เราดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงจุกมันก็จะรูดส่วนเกินออก
อืม
แล้วก็ใช้ได้เลย
เรามาดูกันดีกว่า ว่าเขาจะไปได้ถึงไหน ฉันสงสัยอ่ะตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนสีผิวของตัวเองให้กลายเป็นผู้หญิงที่สีผิวเบอร์นี้
อาจจะถึงตรงนี้นะ
อ่ะ แถมมาฝั่งนี้ยังได้เลย เฮ้ย นี่เยอะมากอ่ะคุณประปัน คือปกตินี่ถ้าแค่แป้งเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย จริงๆมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
นี่คือครั้งเดียวนะฮะ
นี่คือครั้งเดียวนะ เราไม่ได้กดแรงด้วย อ๋อ โอเค ตัวนี้ก็เลยมาเป็นตัวที่ทำให้เราได้การปกปิดเยอะขึ้นโดยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นมันก็คุ้มราคาสิ ถูกไหมว่าเราใช้น้อยลง
แต่ว่ามันมันต้องทำงานสอดประสานกันกับฟองน้ำอันนี้ด้วย
เออ จริงๆ อ๋อเหรอคือหมายถึงพี่คนนี้ก็เป็นสำคัญเหมือนกัน
ใช่พี่คนนี้ก็ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ปกติฟองน้ำมันจะเป็นเอ่อโพลียูรีเทน แต่สังเกตไหมครับคุณโมเมตรงนี้มันจะเป็นขนมิง
ค่ะ มิง
อ่าเป็นมิง
ลิงมุง
ซึ่งขนมิงอันนี้เวลาที่เราแตะลงไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปกดไปบนผิวเนี่ย มิงมันจะเหมือนค่อยๆคายเนื้อรองพื้นลงไปบนผิว ทำให้ฟองน้ำไม่กินเนื้อรองพื้น
เออใช่เพราะว่าคือโอเคบางทีอะสำหรับตัวฟองน้ำอันเนี้ยที่เราเคยเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่เคยเจอก็คือมันไปลงหนักอยู่ช่วงแรกแล้วสักพักก็จะไม่เจอแล้วจะไม่มีผลิตภัณฑ์แล้วอ๋อแสดงว่านี่เขาก็คือโฮเอาไว้แล้วก็
อืม ถูกต้อง
distribute มันในจังหวะที่แบบได้เยอะขึ้น
ใช่ฮะ แล้วก็สุดท้ายคือไอ้ตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นตลับสีขาวใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เปื้อนง่าย
ใช่
หรือบางแบรนด์ไม่มีการเคลือบเทฟลอน
ค่ะ
ก็เช็ดออกยาก
ค่ะ
แต่ Lancôme เปลี่ยนเป็นสีดำ
อ่ะ อือให้เห็นเลยว่า
แล้วอ่าให้สีดำเลยว่ามันมันเช็ดออกง่าย ดูแลง่าย แล้วก็ผิวตรงเนี้ยมันจะลื่นๆ
อ๋ออืมก็ดีนะก็ดูไม่เลอะเทอะอาจจะมีความเงาอยู่นิดหน่อยเพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์แต่อย่างน้อยก็คือแบบไม่ได้ดูกรังอ่ะโย
ทำให้ง่ายต่อการเช็ด อืม
อันนี้ไงฟองน้ำก็เปลี่ยนไปโอเค
เห็นไหมนี่จะมีขนขน
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเขาก็มีหลายอย่างนวัตกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวตะข่ายข้างในไม่ว่าจะเป็นตัวฟองน้ำเองแล้วก็ถาดข้างบนที่ทำให้แบบคนใช้แล้วรักความสะอาดก็จะรู้สึก
อืม
happy มากยิ่งขึ้นทีนี้เรากลับมาเรื่องของสีที่เมื่อกี้เราบอกว่า Lancôme เองเนี่ยตั้งแต่พัฒนา cushion มาค่ะเรื่องของปริมาณสีที่ครอบคลุมเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญสีตอบโจทย์ต้องมีกี่สี
คนคนนี้มี หก เฉดสีฮะไล่ตั้งแต่หนึ่หนึ่ง
หกเฉดสี
สอง แล้วก็มี ศูนย์ สอง ห้า
แล้วก็ไปสามสี่ห้าทำไมคุณคนนี้เขามีสองห้าอยู่คนเดียว
สามสี่ ห้า คือผิวคนไทยเนี่ยมันยังมีแบบขาว ขาวเหลือง ขาวชมพูขาวกลางๆ
อ่า
เราแทรกเข้าไปตรงกลางเข้าไปนิดนึงเพื่อเติมเต็ม
นิดนึง เพราะเอาจริงๆแล้วคือจังหวะที่เราเชื่อว่าผิวคนไทยน่าจะอยู่ในระยะนั้นมากที่สุดก็น่าจะเป็นสอง สองจุดห้า สามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะเป็นมีจำนวนมากก็เลยมี
อืม
สองจุดห้า เพิ่มเข้ามามีหกสีซึ่งอันนี้รุ่นเนี้ยสีค่อนข้างเข้มเหมือนกันนะคือหมายถึงว่ามีตอบโจทย์ไปถึงผิวเข้มเลยเพราะฉะนั้นตัวเราเองอ่ะเราเป็นมนุษย์เบอร์สองเองเราไปไม่ไกล
อืม ของปันเป็นเบอร์สาม
เบอร์สามแต่ว่าห้าแล้วห้าใช้ไงอ่ะ
ห้าคือแบบเคยเห็นคน shading ป่ะ
ค่ะ
เวลา shading พลาดอ่ะ เวลาเขา shading ไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบขอบขอบแต่รุ่นเนี้ยพอแตะเบอร์ห้าไปปุ๊บ แล้วกดปุ๊บ มันจะ melt melt เสร็จเคยเห็นนางแบบเวลาเขา pose ไหม
ฉันชอบความเมล
เขาก็จะแบบ เวลาเวลาเอียงหน้าท่าเนี้ย
เกต แล้วกลับมาได้ปะวะ
ปกติ สี่สิบห้าองศาก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สี่สิบห้า ด้านบนใช่ป่ะเพื่อให้ดูมีคางใช่ไหมแต่รอบนี้เราจะ
ค่ะ อ่ะ
สี่สิบห้า ด้านล่าง โชว์แบบ skin texture สวยๆ แล้วก็ มันก็จะไล่เป็นแบบ
อืม อืมเออฉันชอบกันไปแล้วกลับ
สวยๆ อ่า อย่างนี้
ไปแล้วกลับนี่คือเป็นจังหวะแดนอะไรขอเพลงเข้าในรายการ
<laughs>
น่ากลัวมากจริงๆเลยอ่ะ
มันจะไล่ mood and tone แล้วแบบว่าดูเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนไปกับผิว
เคลียร์กับจอบนของตัวเองด้วยเนาะ
เอ๊ะ
<laughs>
จือหน้าเอา อย่างนี้
คือให้มันมีตรงนี้ <laughs> ทำไม่ได้เดี๋ยวขอไปฝึกหลังไมค์ก่อนทำไม่ได้
อืม ให้มีเขา
โอ๊ยโอ๊ยทีนี้นอกเหนือจากนั้นเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง non touring ว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันอยากแบบมีรูปหน้าที่แบบเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นโดยใช้ texture ต่างๆของ cushion เข้ามาเป็นตัวช่วยเนี่ยคุณปันปันมีเทคนิคหรือมีวิธีไหมแนะนำว่าเราจะใช้คุณคนใหม่นี้ตัวเดียวยังไงหรือว่าจะใช้ร่วมกับคุณอีกสองคนที่เขามีอยู่แล้วยังไงบ้าง
แนะนำสองแบบ แบบแรกอยากใช้คุณคนเดียว
ค่ะ
นะฮะ ก็เลือกสีแรกที่เป็นสีผิวลงไปก่อน ว่าสีผิวใช้สีอะไรลงไปหมดทั้งหน้า
ทางหน้าเลย
แล้วเราจะสร้าง non touring non touring หมายถึงว่าไม่ใช่ contouring ที่ชัดเจน แต่มันเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ
structure หน้าที่แบบหน้า
บ้าจริง
อย่างเงี้ย หน้ากูนิดๆให้แบบว่าได้รูปมีมิติ
หน้าเล็ก เป็นคนหน้าเล็ก
เลือกสีที่เข้มกว่าผิวจริงหนึ่งเฉด ฟาดลงไปตรงนี้ป้าบ
ก็คือคล้ายๆ contour แหละแต่ใช้สิ่งเดียวกัน
อืม เนื้อใช้เนื้อสัมผัสของเขา
อ่า
มันก็จะได้มิติที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราต้องการ beyond ไปกว่านั้น
ค่ะ
เล่น texture
อืม
รุ่นแรกเอาเป็นรุ่น high coverage ก่อน
อ่ะคือพี่คนนี้คือ Blanc Expert
สีขาว อืม
Cushion Compact High Coverage ก็คือคุณคนนี้เป็นสีผิวข้างหน้า
ลงเป็นสีผิว อืมทั่วใบหน้าเลยหลังจากนั้นไอ้จุดที่เราต้องการให้มันแบบได้รูปตอบลง
ค่ะ
มันจะต้องลดความเงา ใช้ Teint Idole Cushion
ฉันว่าแล้วพอมีทักษะอยู่บ้าง
ปั๊บลงไป มันก็จะแบบเล็กลง
เล็กลงส่วนถ้าเกิดจะมีสามอันนะคะคุณพี่ใช้ทั้งสามได้ไหมคะ
ได้เลย
เออ
<laughs> ถ้ามีสามอัน
ค่ะ
เอา High Coverage ลงทั่วหน้าก่อนเอา
ทั่วหน้า
sheer ลงไฮไลท์
อ่า
สันจมูกหน้าแก้มใต้ตาปลายคาง
ต่างๆค่ะ
แล้วเอาลงเนื้อ matte Teint Idole Cushion
ในบริเวณที่ต้องการจะ contour soft ๆให้มันเล็กลงอ่านะคะ
ให้มันเล็กลง
ก็เป็นผู้หญิงที่มากมายอยากพก cushion สามอันนะคะคุณพี่ อย่างเงี้ยก็พี่ก็ไม่ว่าก็ทำได้แล้วก็
ได้ฮะ
ก็คือไม่ใช่ให้โบะสามชั้นนะ <laughs> ให้แยกในที่ที่ต้องการกันไป อันนี้ก็คือเป็นวิธีใช้ง่ายๆ
ใช่ฮะ
ถ้าใช้คุณคนนี้คนเดียวก็คือ match สีให้พอดี แล้วก็อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องกดเยอะเท่ากับ cushion รุ่นอื่นๆที่เคยใช้มานะคะ แค่พรึบขึ้นไปทีเดียวเนี่ย มันก็ได้ coverage เยอะมากแล้วนะคะ
ทาแทบจะทั้งหน้าเลย
อันนี้พาเพลินก็แนะนำเพราะลองมาแล้วไม่ได้จำเป็นต้องจิ้ม ห้า ที สิบ ที
ใช่
ไม่ได้ต้องใช้เยอะมาก คุ้มค่า คุ้มราคา happy โอเค งั้นสรุปว่าตอนนี้เนี่ย Lancôme นะคะ ก็มี cushion ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือรุ่น Blanc Expert นะคะ Cushion Compact ที่ SPF ยี่สิบสาม อย่างที่โมเมบอกที่จะเป็นแบบ Sheer Coverage จะให้ความแบบฉ่ำวาว
Sheer coverage
ตามสไตล์คนที่ชอบ cushion แบบฉ่ำๆนะคะ แล้วก็มาที่ Blanc Expert Cushion Compact High Coverage ที่เราพูดกันเมื่อเทปที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ที่ให้การปกปิดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังแบบก็ยัง dewy ได้อยู่นะคะ แล้วก็มาที่คุณคนใหม่ล่าสุดคนนี้นะคะ ก็คือ Teint
Teint Idole Cushion
Tient Idole Cushion ซึ่งก็จะเป็น creamy matte อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้แบบได้รับการปกปิดมากยิ่งขึ้น คล้ายๆ เหมือนใครที่แบบมาจากสายรองพื้นสายฝออย่างเราเงี้ย ที่รู้สึกว่า cushion ที่มันฉ่ำวาวมันไม่ตอบโจทย์ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะก็เป็น
ใช่แล้ว
สาม สูตรที่เอาง่ายๆค่ะ มาฟังเราก็อาจจะแบบได้ประมาณนึง แต่ที่ง่ายที่สุดเลยที่เราอยากจะแนะนำให้ทำบ่อยๆ ก็คือไปที่เคาน์เตอร์ของ Lancôme
จริงๆเวลาเราเดินเข้าไปอ่ะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะแบบไม่รู้ตัวเองต้องการอะไร
อืม
ไกด์ง่ายๆนะครับเวลาเดินเข้าไปถามหารองพื้นอย่างแรกการปกปิดก่อน
ค่ะ
เดินเข้าไปต้องการปกปิดแบบไหนบางเบาปานกลางหรือมาก
ค่ะ
อย่างที่สองคือเรื่องของสี
อืม
ชอบสว่าง ชอบเป็นธรรมชาติหรือชอบเข้ม และสุดท้ายนะฮะ Lancôme ก็ยังคงตอกย้ำความเป็น Queen of Cushion นั่นก็คือสีเยอะที่สุด การปกปิดมีมากที่สุด แล้วก็มี skincare benefit ให้เลือกมากมายที่สุด
ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่คราวที่แล้วเราก็พูดกันว่าเทคโนโลยี cushion ของ Lancôme ไม่ได้อยู่ที่แค่แบบงานผิวเท่านั้น แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ก็มีเช่นเดียวกันก็คืองาน blush cushion วันนั้นเราแนะนำสีอะไรกันไปนะ สีนั้นขายหมดขายดีขายโอ้เกือบตาย
ศูนย์สองสาม
ใช่ไหม
อืม
บอกว่า
สีปัดปุ๊บเหมือนเล่นโยคะมาแล้วสามชั่วโมง
กุ้มใจ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบ texture ของ cushion อ่ะก็จะได้ได้ทีเดียวเลยว่ามีทั้งแบบ
มันก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันเนื้อมันก็จะ melt เป็นแบบดูเป็นธรรมชาติใช้ง่าย
เรื่องราวเดียวกัน แล้วก็จะ
อืมแล้วก็เอียงกันไป อย่างนี้ อย่างนี้
กุ้มใจแล้วก็ คลางไม่ได้เดี๋ยวขอกลับไปฝึกก่อนนะคะ <laughs> เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปันปันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณ Lancôme ด้วยนะคะ ที่มาแนะนำให้เราได้รู้จัก cushion สูตรใหม่ล่าสุดนะคะ จะได้ไปตอบโจทย์ความต้องการของคุณสาวๆ ที่อาจจะยังไม่เคยรู้จัก cushion มาก่อน หรือว่าอยากใช้ cushion แต่ว่ายังเจอ cushion ที่แบบไม่เหมาะกับตัวเองสักที อันนี้ก็เป็นตัวเลือกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวที่น่าจะถูกใจนะคะ วันนี้ก็ได้รู้กันไปเยอะแยะมากมาย แต่อย่างที่บอกอย่าเชื่อเราสองคนง่ายๆ ไปลองเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ไปลองดูไปสอบถามดูก็มี expert ของ Lancôme อยู่ที่เคาน์เตอร์รอจะช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ลาไปพร้อมๆกันนะคะ ด้วยท่านี้ สวัสดี <laughs> สาระคืออะไร